แล้วก็ ปลายเท้าให้ระวังปลายเท้าให้ชุดไปตามมุมที่เราจะขึ้น ปลายเท้าให้ขึ้นไปตามนี้ขึ้นตามนี้ เนี่ยทุกคนต้องฝึกอย่างนี้อันนี้คือโปรตี ให้จำไว้เลยถ้าไอ้ฟางตีมุมนี้ไม่ได้ เล่นทัวร์ไม่มีประโยชน์เพราะมันก็จะทุบอยู่ ทุกหลุมถ้าเขายืนได้อย่างเงี้ยจังหวะคิดถึงต้นไม้ คิดถึงต้นไม้ตัวเนี้ย เวลามาหลุมนี้ที่ผมอยากฝึกเด็กก็คือให้คิดถึงต้นไม้นี้แล้วขึ้นให้ได้ ไม่มีเฟดไม่มีดอตรงอย่างเดียวโอเค ย้ายขึ้นบนอย่างเดียว ไม่ต้องไปซีเรียส ย้ายเนี่ยล่างเสร็จเนี่ยเราต้องขึ้นเลย เห็นหรือยัง นี่ <coughs> เรียนมา4 ครั้ง5 ครั้ง driver ที่สนามยังทุบอยู่แต่ตอนนี้มาตรงนี้เป็นยังไง จำเป็นที่จะต้องมาสนามคือเรื่องนี้ นะส่วนไอ้ฟางถ้ายิ่งมาสนามพร้อมกันบ่อยขึ้นไอ้ฟางจะเก่งพัฒนาไวขึ้น เพราะมันต้องไปแก้เรื่องจุกจิก เรื่องจุกจิกของไอ้ฟางไปที่สนามไม่ได้ เพราะมันมีอีโก้มันมีพวก มันจะอวดเขา ไอ้ฟางเวลาอยู่สนามมันชอบอวดเขาอวดพวกคนจีน แล้วมันก็เลยทุบ มันไปจีบจีนไว้ไง อะไร นั่นแหละย้ายขึ้นอย่างเดียว นั่นแหละชุดขึ้นอย่างเดียวเดินหน้าอย่าไปหมุนนี่เวลาดาวมาไม่ต้องไปหมุนนี่นี่ขึ้น เอาขึ้นบนอย่างเดียว ไปมา